ลงมาพี่มันขึ้นไปนอนพุ่นนะ นะสบายดีและสวัสดีนะทุกคน นี่ย่างเราทุ่งคือเก่านะว่าสิพากันไป ต่อมึงนกอีลุ้มเนาะ นกตูม นกอีลุ้มมาแหละ เพราะว่าเขาเจ้าข้าวมาว่ามันหองอยู่ทางบนนะ ว่านกอันนี้กับ ไปต่อกับบ่แม่นว่าสิไป โม่ซั่วได้นะทุกคนเลย ต้อง ได้ยินเขาเจ้าว่าว่ามันหองอยู่หันอยู่นี่จังไปนะ มันจัง มีเปอร์เซ็นต์ได้ตัวมันเนี่ย นะ ไปติดตามกันว่าสิเห็นตัวหรือได้ตัวหรือบ่มันนี่ ไปกันอยู่สองคนคือเก่าได้ ยังบ่ฮอดเอ่อ หมายได้ทุกคน โอ้ย่างก็ไกลเติบเลยจาก บ้าน ย่างมาหาหมายที่ว่าเขาเจ้าเว้าอะ ยังบ่ฮอดเลย กับผู้ดีทุกคนเนี่ยเพราะว่าเขาเจ้าว่ามันฮ้องกะ ระดับหกโมงขึ้นไปได้ ผู้ดีเขาไปเฮ็ดบอนเฮ็ดหยังก็ผู้ดีละ แล้วนะทุกคน นั่งปดโปดอยู่ แต่ว่าไกล จอบเข้าไปยิงบ่ได้นะมันจะมันเห็นมันไปก่อนแล้ว อ่ะฮอดหมายแล้วนะทุกคน เมื่อคืนนี้มันก็ฮ้องอยู่ทุกคนได้ยินอยู่เสียงมันฮ้อง เดี๋ยวว่าสิพากันไปนั่งอยู่เถียงนั่นนะ ว่าสิพากันไปนั่งอยู่เทิงเถียงแล้วเนาะเถียงเขาเจ้าทุกคนเลย เอ่อน่าสิบ่มีคนหรอกถ้ามีก็ขอเขาเจ้าอยู่นะบ่เป็นหยัง วางหุ่นแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้เปิดลำโพงนะ ระยะก็ สามสิบเมตรสามสิบป่านี่แหละเนาะ ให้มันได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่นะเดี๋ยวลองเปิดเบิ่งมันจะมาหรือบ่ โอ้ทุกคน บินแล้วเนี่ย บินแล้วทุกคนเลย บินแล้วบินแล้วบินแล้ว บ่ถือเลยโอ้ยเอาเลย เช็คบังคับได้ บ่ถือเลยโอ้ย ใจเย็นใจเย็น ถึกดิ อ่ะ มาแล้วนะทุกคนเลย มานคือเก้ามานี่เรียบร้อยแล้วนะ เขาไว้ขนาดเปิดบ่พอฮอด ปะได้บ่หนึ่งนาทีนะทุกคน บ่ฮอดซ้ำเนาะ นี่ไปเบิ่งแต้มนะ เอาไปเบิ่งแต้มนะอยู่กับบอนเลยนะ สุดยอดนี่ อ่ะมาแล้วนะทุกคนนี่ เรียบร้อยแล้วนะ นี่ โอ้เขาไวทุกคนเลยเขาไวสิ พอสมควรเลย เบิ่งดูเข้าใจ หุ่นตัว หุ่นก็เฮ็ดเอาทุกคนในหุ่น ใหญ่เลยทุกคนเลยนี่ เบิ่งหลักจากอัน งอนมันนะ เบิ่งจากลักษณะงอนมันนี่ อ่ะโอเคนะทุกคน ตะเวนใกล้สิตกดินแล้ว นี่เขาย่างกลับบ้านแล้วนะ ได้แต้มแล้วมื้อนี้ มานอยู่ เก็บผักทุกคน ผักเก็บอยู่ในเฮือนเลยจักมันโป่งได้อะไรผักกระโดด กินกับลาบ โอ้ย มากระถิน มากระเซด กินกับลาบนี่ก็แซ่บกันนะ อืม
น่ะเพิ่นเฮ็ดกินอยู่ไหม
โอ้ยมันนะทุกคนปิ้งเลย
บกไก่หน้าดิ
อืมโอเคนะ
น้ำมันถือเจอได้น้ำมันมันถือได้ห่ะ น้ำมันเนี่ยว่ะที่ให้จานนี่
นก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  ไก่น้อยไก่น้อย ลาย
ตาตู้มันกับข้าคอแล้ว
มา
อ่ะเสร็จสับเรียบร้อยทุกคนเมนู อันนี้เอิ้นว่าแจ่วนะเพราะมันมักกินไหมนี่นะ
น้ำ ต้มต่างหากมาน้ำมัน
ของเชฟขึ้นกับผู้มัก
ต้มแล้วแกะใส่น้ำ
มาทุกคน กินน้ำกันเลย
โอ้ยล้างเลยเหรอวะ
ล้างละ
ล้างแล้วก็
อืม
บ่
หอมหอม
ต้มน้ำต่างหากอย่ามันฮะ น้ำหอม
ลูกโดด
มันขึ้นพร้อมที่เบื่อ แม่น
มากินข้าวกันนะ อ่ะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณแล้วเนาะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะ ว่าเราสิไปใส่ก็ติดตามกันได้ ขอบอกขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามนะครับชมนะ อ่ะไว้พบกันในคลิปต่อไปนะ